สวัสดีครับผม คลิปนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นปืน REACTOR M82 BARRETT กันหน่อยนะครับผม ปืนนี้เป็นปืนที่ผมเล่นไม่ค่อยเป็นนะ มันยิงต่อเนื่องไม่ได้นะเพื่อนๆ ไม่เหมือน PSG นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะหาเล่นซิงเกิลสไนขำๆแล้วกันนะครับผม
มาครับผมเพื่อนๆ ก็มาเล่นซิงเกิลด่านแรกกันหน่อยนะครับผม เป็นด่านที่ไม่ค่อยได้เล่นนะ ด่านนี้หายากครับผม เฮ้ยเพื่อนเห็นเราไหม ยังไม่ยิงนะครับผม รอยิงเน้นๆนะครับผม ตอนนี้ก็เดินหานะ หนึ่งศพครับผม เรียบร้อยหนึ่ง kill ครับผม มีตัวโดดมาปะ ซ้ายมือได้ยินเสียงครับผม ตายไปหนึ่งครับผม เล็งล้อนะ นี่ลมครับผม ลมที่สองไหมไม่ได้ยิงครับผม มันยิงยากปืนนี้ มันยิงรัวไม่ได้ แล้วก็เพื่อนๆลองดูนะ ใส่กระสุนโคตรนานเลย กว่าจะเสร็จนะผม ใจมันร้อนนะ ก็หาก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆ ตอนนี้ นี่ไง ได้ยินเสียง ฟุกนะ เมื่อกี้เนี่ย ฟุกยิงได้นะเพื่อน ก็โดดหาเหมือนเดิมนะ ก็ประมาณนี้ นี่ โอ้โห ตายก่อนนะยิงไปทำไมวะ นี่ยังได้นะเพื่อนๆ ถือว่า มือดีครับผม มือไวครับผม แล้วก็เดินหาก่อนแล้วกัน เหมือนได้ยินเสียงข้างหน้า เรียบร้อยหนึ่ง kill ครับผม ขอตัวที่สองหน่อยดิ ได้ double kill นะครับผม โดดหานิดนึงนะ ยังไงไกลๆเพื่อนสองตัวได้ยินเสียง โอ้ลมครับผม ยังไม่ยิงลมอีกแล้วโดนนะเมื่อกี้เนี่ย ปืนนี้มันยิงยากนะเพื่อน มันยิงต่อเนื่องไม่ได้ มันเลยทำให้ผมหงุดหงิดนะ ชุดทองก็ยิงสองนัดนะค่อยตาย เนี่ย โอ้โห หลายทางมากเลย เอาใหม่หน่อยดิ เฮ้ยสองตัวว่ะ ยิงตัวไหนดีทีนี้ ลนละ เริ่มลนแล้วผม โอ้โหเล็งนานเกิน โอ้โหยังได้อยู่ โอ้โห ดูมันใส่ลูกทีนี้ โดดก็ไม่ไปนะเพื่อนจำไม่ติดนะครับผม งึกงักงักเลยตอนนี้ หา ตอนนี้หาอยู่ในเหตุตัวนั้น เห็นแล้วคนนี้ว่ะ เฮ้ย อยู่หลังนี่ว่ะ โอ้โห ลืมดูนะเพื่อน โอ้โห เกิดโคตรไกลเลยรอบนี้ เกิดไกลจัดเลย ไม่เดินไกลมากเลยตอนนี้ ตอนนี้คนก็เข้าน้อยมากนะเพื่อนก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะ ตอนนี้ยังได้อันดับหนึ่งนะ ได้ยินเสียงเพื่อนวิ่งมาอย่างนี้ ไม่แต่งตัวผมชอบ ขอหน่อยดิสองได้ไหม อีกนัดนึงเรียบร้อยผมตายคู่นะครับ มาเอาไหมอย่าเพิ่งไปเพื่อน กลับมาก่อน เหมือนเขาไม่เห็นผม นี่เรียบร้อย หลังก็มา ขอตัวนี้ก่อนแล้วกัน เล็งรอก่อนนะเพื่อน โดนนะน่ะโอ้โห ไม่ตายว่ะ ปืนไม่แรงหรือไงวะเนี่ย โอ้เกิดเดินไกลมากเลย เหมือนได้ยินเสียงด้านขวามือนะ ไปแล้ววะ เหมือนได้ยินเสียงบนไม้นั่นเพื่อนเนี่ย ตรงนี้แหละ ได้ยินเสียงนิดนึงนะ นี่ไง นี่เรียบร้อยครับผมใส่ลูกใช่ไหม เดินหาเหมือนเดิมนะเพื่อน โดดหาด้วย นี่หัวแตกครับผม โคตรฟุกเลยอะยิงยังไงก็หัวแตกนะ นั่นเรียบร้อย โอ้โห เดินออกมาตายเลยครับผม ยิงไม่โดนเองผมตายเลย เรียบร้อย ตอนนี้ก็เดินหาก่อนนะครับนี่ไงผู้โชคดีโอ้กระสุนไปไหนวะ ลมที่สองนะเพื่อนๆโดดหาไปก่อนนะ ใช้สเต็ปการโดดนะเพื่อนมันจะทำให้ย่นระยะทางในการเดินนะ ก็เดินหาโคตรนานเลยกว่าจะเจอแต่ละคนนี่ไงหนึ่งศพครับผม ไปจำหาแล้วกัน โดดหาเลยหายากมากแต่วันนี้ไงเกิดต่อหน้าเลย เรียบร้อย ลมอีกไหมเนี่ยโอ้โหลมสองนัดจัดเลยวะ ใส่ลูกก่อนแป๊บหนึ่งโคตรนานเลยกว่าจะใส่เสร็จนะเพื่อนนะกระสุนเนี่ย รอก่อนแป๊บหนึ่งรอก่อนกลับมาก่อนเนี่ยยิงหน้าติดหลังนะเพื่อน กดเน้นๆครับผมกำแพงลมที่สองครับผม มาครับผมเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ลมจัดเลยเมื่อกี้ โอ้เกิดสกไกลเลย นี่แก้แค้นหน่อยดิยิงไม่ตายแล้วเมื่อกี้เนี่ย ยิงไม่โดนนั่นแหละ หน้ามีครับหนึ่งคิวครับผมโดดหาโดดหา โดดตัวนี้มันเล่นเก่งนะตัวนี้ ตัวนี้พิวนะเพื่อนขอตัวนี้ก่อนละกัน ขอใส่ลูกก่อนละกันนะจำก็ไม่ติดนะเพื่อน ผมชอบจำไม่ติดนะตอนเราลนนะเพื่อน นี่ไงขอตัวนี้ก่อนได้ไหมขอก่อนยิงไม่โดนครับผมตายเองเลยครับผม เอาใหม่ดิ เพื่อนเห็นเราไหม หันตูดมาทำไมไม่เห็นจริง รอก่อนแล้วกันขอโอ้โหแอบในรูอะ โอ้เกิดไกลเกินรอบนี้ นี่ไง โดนนะเมื่อกี้เนี่ยไม่ตายหรอต้องให้สองนัดทำไมมันไม่แต่งตัวมันยิงสองนัดเนี่ยเรียบร้อย โอ้ชุดทองแล้ววะยิงสองนัดแน่นอนนะเห็นไหม โอ้ลนแล้วครับผมช่วงลนนะลนลานนะผมโอ้ตายเองสองทาง ยังได้อยู่ครับผมยังได้อันดับหนึ่งแล้วตอนนี้เห็นไหมเพื่อนหลังโอ้โหกำแพง นัดที่สองก็ลมครับผม นัดที่สามว่ายังไงล่วงนะครับผม เห็นปืนแล้วเห็นปืนแล้ว ออกมาดิเพื่อนออกมาโอ้ยโดน ลมนะผมนี่ยังได้เนี่ย แต่ว่าใส่กระสุนก่อนแล้วกันตอนนี้นานจัดเลยกว่าจะใส่เสร็จนะ โอ้ล่วงต่อหน้าเลยยังไม่ยิงเลยครับผม หาตัวสุดท้ายนะ สองตัวสุดท้ายนะเพื่อนนะ เข้าไปในนี้แหละเมื่อกี้เนี่ย เปลี่ยนกระสุนเหรอเพื่อนเปลี่ยนกระสุนเหรอ โดดหานะเพื่อนๆตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายเราต้องหาตัวสุดท้ายก่อนเรียบร้อยไม่ใช่ปะ โคตรฟุกเลยเมื่อกี้เนี่ย ฟุกจัดเลยเพื่อน หาก่อนนะครับเพื่อน ตัวสุดท้ายนะตัวนี้แน่นอน ไหนผู้โชคดี เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ
ก็เพื่อนๆลองดูนะครับผมมันยิงต่อเนื่องไม่ได้นะถ้าเราเล็งแล้วเราก็กดยิงรัวๆนะไม่ได้นะเพื่อนๆก็ จะประมาณนี้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ผมเลยนะครับคลิปหน้าผมจะมาทำปืนอะไรก็รอติดตามมาครับผม สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ